ตอนนั้นที่จ๋าตรวจเจอว่ามีช็อกโกแลตซีสต์เนาะทั้งๆที่จ๋าก็แบบว่าเคยเจอมาแล้วแหละ
อืม
แต่ไม่ยอมผ่าตัด
ค่ะ ปกติประจำเดือนจะตรง ตรงเป๊ะเลยอะค่ะคือรู้เลยยี่สิบแปด
อืม
วันมันจะมาวันไหน ก็ต้องกินยาดักก่อน ให้ก่อนล่วงหน้าวันหนึ่ง
อืม
ไอ้วันที่มีต้องฉีดยา
อ
วัน day แรกเนี่ยต้องฉีดยาเลย
ืม
ไม่งั้นทำงานไม่ได้
อืม
อย่างงั้นเลยค่ะ คือแบบว่าตอนที่คลอดใหม่ๆเนี่ย แล้วแบบ โอ้โฮ ต้องให้นม ต้องเลี้ยงลูกแบบอดหลับอดนอนเนี่ย ก็คือคิดถึงแม่เลยนะคะ วันคิดถึงแม่เลย เฮ้ย โอ้โฮ แบบแม่เขาเลี้ยงเรามาได้ไงอะค่ะ
อ่ะสิ่งที่กลัวกันมากๆก็มักจะเป็นดาวน์ซินโดรมเนาะ
ก็เคยคิดนะคะว่า แล้วบังเอิญถ้าเราตั้งครรภ์เอง แล้วเกิดไปตรวจแล้วพบว่าเด็กในท้องลูกเราเป็นดาวทำไงดีเราจะ
อืม อืม
terminate ไหม หรือยุติการตั้งครรภ์ไหม ถ้าเกิดลูกเราเป็นดาว
อืม ต้องขอบคุณมากเลยที่วันนี้มา ก็คือตั้งใจเชิญจ๋าหมอจ๋าเนาะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการมีลูกเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าแบบเราผ่านการที่แบบว่าเออความพยายามมีจุดตั้งต้นของการที่เราพยายามมีลูกที่มาเจอพี่เนี่ย
ค่ะ อืม
แบบว่ามันมีประเด็นอะไรหรือมีมุมมองอะไรที่แบบว่ามาเล่าสู่กันฟังได้เออในมุมที่คนอื่นอาจจะแบบอยากรู้หรือบางมุมยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นจ๋ามาหาพี่ตอนนั้นก็อายุเท่าไหร่นะ
สี่สิบค่ะ
อ๋อ
สี่สิบ ตอนนั้นก็กังวลว่า เอ๊ะ เราจะยังมีลูกได้ไหมลูกเรายังแข็งแรงพอไหม
อ่า
เนื่องจากว่าเราก็เป็นหมอด้วยเนาะ เราก็รู้ว่าพออายุเยอะขึ้น โดยเฉพาะเลย สามสิบห้า ขึ้นไป
อืม
แล้วตอนนั้น สี่สิบ แล้วอะค่ะ ก็กลัวว่าจะได้ลูกที่ไม่แข็งแรง
อ่า
ก็ขอปรึกษาพี่ฟาวเพื่อความมั่นใจ อ่า ว่าเราทำยังไงกันดีให้ท้องเนี้ยปลอดภัยอืมค่ะ
อืม ก็เจอเรื่อยๆเลยนะในมุมแม่ในมุมแบบว่าคนที่อยากเป็นแม่ตอนอายุที่แบบว่าเกินสามสิบห้าแบบเนี้ย
ค่ะ
ในมุมของคนทั่วไปเขาก็มีความรู้แล้วเขาก็กลัวอยู่แล้วไง
อืม
คิดไหมว่าถ้าสมมุติว่าเรามีธรรมชาติขึ้นมาแล้วลูกเราแบบ
อืม
อ่ะสิ่งที่กลัวกันมากๆก็มักจะเป็นดาวน์ซินโดรมเนาะ
ใช
ที่แบบพอ่อายุเยอะมันจะเกี่ยวข้องกับดาวน์ซินโดรม
ค่ะอืม
คิดไหมว่าถ้าสมมุติเกิดท้องธรรมชาติขึ้นมาแล้วเป็นดาวน์ซินโดรมเราจะ
เคยคิดเคยคิด
จะเป็นยังไง
ก็คือด้วยความเป็นหมอคิดว่ายังไงเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นน่ะแต่ว่าอันนี้ก็เคยคิดนะคะว่า
อืม
แล้วบังเอิญถ้าเราตั้งครรภ์เอง แล้วเกิดไปตรวจแล้วพบว่าเด็กในท้องลูกเราเป็นดาวทำไงดีแต่
อืม อืม
แต่บอกพี่ฟาวตามตรงเลยว่า ก็ยังไม่ได้คำตอบกับตัวเองเลยนะ
อืม
คือเราก็รู้ทั้งรู้ว่า อ่า ถ้าเราเลี้ยงเขามา จริงๆมันก็เลี้ยงได้ แต่เขาก็จะมีความสำเร็จไม่เท่าคนอื่น
อืม อ่า
อ่า แล้วก็สมมุติถ้าเกิดเราไม่อยู่ในวันหนึ่ง แล้วใครจะดูแลเขาเพราะว่าเขาอะต้องมีคนดูแลตลอด
อ่า
ก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะ terminate ไหม หรือยุติการตั้งครรภ์ไหม ถ้าเกิดลูกเราเป็นดาว
อืม
แต่ว่า ก็คิดไม่ออกค่ะ แต่ว่าก็เลยเลือกมาหาพี่ฟาว เพราะว่าการที่เราทำเด็กหลอดแค่
อืม
อ่า เด็กหลอดแก้วเนี่ยค่ะ เรารู้โครโมโซมไงค่ะ
อืม
เราเห็นตัวอ่อนตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาแข็งแรงสมบูรณ์ดีไหม อ่าโดยที่เขายังไม่ต้องมาตั้งครรภ์กับเรา
อืม
ยังไม่ได้เอาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราจะได้เลือกได้ตั้งแต่แรกเลยว่าเขาสมบูรณ์แน่นอน
อา
อืมอืม
เออต้องบอกก่อนว่าจ๋าเป็นหมอยังไงนะเออ
อ๋อจริงๆเป็นจักษุแพทย์ค่ะ ประจำโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ
อืม
ซึ่งก็เอ่ออยากมีลูกตอนอายุเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยแบบมาหาพี่ฟาวค่ะ
อืม อืม <laughs> เออ
เพื่อเพราะว่ามีความกังวลว่าถ้าเกิดเราตั้งครรภ์เองเนาะ
อืม
เราเกิดมีความผิดปกตินะคะ เออ เราจะทำยังไงดี เพราะฉะนั้นเราก็ตัดปัญหาตรงนั้นด้วยการ
อืม
อ่า ทำเด็กหลอดแก้วไปเลย เพื่อตรวจโครโมโซมว่าเขาแข็งแรงจริง
อืม
เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วความเสี่ยงในการมีบุตรที่ผิดปกติอะค่ะ มีตัวอ่อนที่ผิดปกติมันมีสูง โดยเฉพาะเรื่องดาวน์ซินโดรมค่ะพี่ฟาวเนาะค่ะ
อืม เป็นหมอตาเรามีความรู้ระดับหนึ่งเนาะจักษุแพทย์มันก็เป็นงานละเอียดมากเราก็จะมีความคิดที่แบบต้องลึกซึ้งเออ
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles> อืม ค่ะค่ะ
เหมือนตอนพี่ท้องอ่ะ
อืม
ก่อนท้องจริงๆก็เคยคิดนะว่าแบบถ้าท้องธรรมชาติอ่ะ ยิ่งเป็นหมอสูด้วยไง มันก็จะต้องยิ่งรู้เยอะมาก
<chuckles> เออค่ะค่ะ
ก็กลัวมากเหมือนกันว่าแบบถ้าลูกผิดปกติขึ้นมาจะยังไงก็กลัวมากตรวจทุกอย่างที่แบบว่าบอกได้ว่าลูกผิดปกติไหม
อืม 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 อืม
ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ
จนแบบวันที่แบบลูกคลอดออกมานะ มันถึงจะแบบลุ้น
ลุ้น <chuckles>
ใช่ กลัวไปหมดทุกอย่าง กลัวแม้กระทั่งแบบว่าลูกจะแบบเขาใช้คำว่าครบสามสิบสองไหมเนาะ
ค่ะ
แต่จริงๆมันไม่มีสามสิบสองประการในทางการแพทย์เนาะ
อืม เออ <chuckles> อาค่ะ
เราก็จะแบบ เอ๊ะ ลูกจะแบบว่าแข็งแรงไหม
อืม
หายใจปกติหัวใจเต้นปกติไหม
อืม
อย่างเงี้ยเออเข้าใจ
อืมค่ะ ค่ะ
เลยว่าความเป็นหมอเนี่ย มันก็ทำให้เรายิ่งรู้เยอะยิ่งกลัวเยอะอื
อา ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ม ตอนนั้นที่ ที่จ๋าตรวจเจอว่ามีช็อกโกแลตซีสต์เนาะทั้งๆที่จ๋าก็แบบว่าเคยเจอมาแล้วแหละ
อืม
แต่ไม่ยอมผ่าตัด
ค่ะ ใช
ตอนนั้น่น่ะมันปวด ปวดประจำเดือนขนาดไหนที่ต้องทนน่ะ
เอาเอาจริงๆอะ เอาจริง ๆ แล้วนะพี่ฟาว แบบว่ามันปวดมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีแหละ ปกติประจำเดือนจะตรง ตรงเป๊ะเลยอะค่ะคือรู้เลยยี่สิบแปด
อืม
วันมันจะมาวันไหน ก็ต้องกินยาดักก่อน ให้ก่อนล่วงหน้าวันหนึ่ง
อืม
ไอ้วันที่มีต้องฉีดยา
อ
วัน เดย์ แรกเนี่ยต้องฉีดยาเลย
ืม
ไม่งั้นทำงานไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ยเลยค่ะ แต่ก็อดทนนะพี่ฟาว ก็
อืม
ทำอย่างนั้นแหละทุกเดือน
เออ
จนกระทั่งแบบว่าพอตั้งใจจะมีเจชินเนี่ยคนที่สองเนี่ย แล้วพี่ฟาวก็แนะนำว่าถ้าจะให้การตั้งครรภ์มันสำเร็จดีเนี่ย มันต้องเอาช็อกโกแลตซีสต์ออก
อืม
ก็อ่ะเอาออกเอาออก ทั้งที่รู้มาตั้งนานแล้วแหละ หมอก็เคยบอกว่าเออเอาออกก็จะได้หายปวดท้องเมนเนาะ
อืม
ก็ไม่เอาออกเพราะว่าก็ทนเจ็บไปค่ะ <chuckles>
<laughs>
แต่ว่าเพื่อลูกพอเรารู้ว่าเออมันเป็นผลกับการตั้งครรภ์ เอาออกแล้วดีกว่า
เออ
เอาออกเลยค่ะ เออ ก็ปรากฏว่าก็เรียบร้อยดี อ่าสำเร็จเรียบร้อยดีค่ะทำให้
เออ มันกลัวอะไรนะตอนนั้นน่ะ ที่ไม่อยากผ่าตัดอ่ะ
ที่ไม่ออกอ๋อ
มันกลัวอะไรนะ <chuckles>
ก็จริงๆแล้วอะ เราก็รู้สึกว่า เออ มันก็เดือนละครั้งปวดมากก็สองวันแรกอะไรเงี้ยค่ะฉีดยาไปนะคะ
เออ อืม
ก็พอทนทำงานไหวอยู่ก็
เออ
เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองอะพี่ฟาว มันก็ ทนได้แต่เมื่อไหร่ถ้าเป็นเรื่องของลูกอะมันยอมเหมือนกับว่าพอืพอเรารู้ว่าต้องผ่าตัดอะค่ะมันก็คิดแล้วว่าอ๋อต้องลางานต้องเจ็บหรือเปล่าเนาะต้องพักฟื้นเนี่ยค่ะไม่ทำดีกว่าเนี่ยค่ะแต่พอเป็นเรื่องของลูกทำเลยแล้วปรากฏว่าโหพี่ฟาวพอจ๋า
อื ม อ ม อืม <chuckles> เออ
discharge ปุ๊บอะทำงานต่อเลยนะคะ
เออ
ไม่มีวันหยุดนะคือมันไม่ได้มันไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บแบบขนาดที่คิดค่ะอืมแล้วแผลก็เล็กอ่าคือจะทำงานได้เลยอะค่ะโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ดีหมดเลยนะ อา แล้วเป็นยังไง พอแบบว่า พอเราท้องสำเร็จ แล้วเขาคลอดออกมาเป็นเตชิน เห็นว่าเขาแข็งแรง
อ๋อก็แข็งแรงมากค่ะตอนนี้ก็ร่าเริงแจ่มใสซุกซนเรียกว่าซ่าสุดๆนะคะเป็นเด็กืซ่าในโรงเรียนเลยค่ะนะคะก็คือ
อืม อ ม เออ
เอ่อแข็งแรงดีแม้ว่าแม่จะอายุเยอะแล้วก็ตามเพราะว่าเราได้ตัวอ่อนที่แข็งแรงเราท้องครั้งเดียวก็ติดเลยก็คือแบบไม่มีปัญหาเลยตลอดการตั้งครรภ์ค่ะ
<chuckles> อา แล้วพี่เครียดนะ พี่อะเครียดนะ
อ้าวเหรอคะ
<laughs> พี่เครียดนะตอนที่ทำให้ เพราะว่าพี่ก็ลุ้นไง
เออ เออ
ว่าแบบ อา อุตส่าห์มาด้วยความที่แบบว่าเรา แพลน ทุกอย่างแล้วว่าแบบให้เป็นตัวที่แบบโอเคที่สุด
ค่ะค่ะ
เกรดดีสุดแล้ว
ค่ะ
เราก็อยากให้ท้องเลยในครั้งแรก
ค่ะ อืมค่ะอ๋อจริงๆ
เครียดไหมแล้วจ๋าเครียดไหมตอนทำอะ?
เอ่อไว้ใจพี่ฟาวเลยไม่ไม่เครียดเลยจริงๆวันวันที่ตรวจเอ่อเบต้า
<laughs>
เอช ซี จี อ่ะเราขึ้นนะคะพี่ฟาวน่ะดูก่อนจะอีกแล้วโทรมาบอกจ๋าดีใจดีใจกว่าแม่อีก
อืม อืม <laughs> อา ดีใจยิ่งกว่าตัวเองท้องเองเลยอะเออลุ้นไปด้วยแบบดีใจมากเออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ลุ้นไปด้วยค่ะค่ะ
แล้วตอนท้องก็คือทำงานจ๋าก็ทำงานแบบว่าสุดเลย
ทำงาน ค่ะทำงานจน ใช่จนถึงวันผ่าเลยค่ะก็คือสมมติวันนี้จะผ่านัดผ่าคลอดเนี่ยเมื่อวานยังทำงานอยู่เลย
อืม ใช
อ่าเพราะว่าก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ
่ มันคือชีวิตปกติของมนุษย์หมอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะก็คนท้องไม่ใช่คนป่วยใช่ไหมคะก็ทำงานได้เพียงแต่ว่าอึดอัดนิดนึง <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ใช้แรงงานหนักอยู่แล้วค่ะก็ก็ทำงานไปเรื่อยๆค่ะก็ทำได้ตลอดการตั้งครรภ์เลยไม่มีอะไรผิดผิดปกติเลยค่ะอืมแฮปปี้มาก
<chuckles> เออ เออ อืม พี่จำได้ว่าจ๋าต้องไปเป็นอาจารย์แบบว่าคอยรับเคสที่จังหวัดอื่นด้วยเนาะต้องไปผ่าตัดจังหวัดอื่น
<chuckles> อ๋อใช่ยังขึ้นเครื่องบินใช่ใช่ค่ะยังขึ้นเครื่องบินไปทำงานไปช่วยที่อื่นได้ด้วยค่ะ
อา
ตลอดเลยจนกระทั่งเขาห้ามบินน่ะค่ะ <chuckles>
แปลว่าชีวิตก่อนมีลูกกับหลังมีลูกไม่ต่างกันเลยใช่ไหม
ก็
เรื่องงานเนี่ย
เอ่อไม่ต่างกันนะคะจริงๆทุกวันนี้ก็ยังทำงานเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราอาจจะแบ่งเวลาให้เขามากขึ้นในช่วงที่เลิกงานเมื่อก่อนเราแบบเลิกงานแล้วเราอาจจะเปย์ตัวเองเนาะแบบว่าไป
อืม อืม อืม
drink กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้เวลากับตัวเองเยอะตอนนี้ก็ให้กับลูกแต่งานน่ะก็ไม่ได้ลดลง
อืม เออ
อาก็ยังเหมือนเดิมได้อยู่ค่ะแล้วก็ยังรับส่งเขาได้อา
เออ
มีเวลา
ชีวิตไม่เปลี่ยนไป
ค่ะ ไม่เปลี่ยนไปแต่มีความสุขมากขึ้นใช่แค่เขาแบบได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นในบ้านได้ยินเสียงหัวเราะของลูกก็คือแฮปปีมากๆแล้วค่ะเขาเขามีความสุขเราก็มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
ดีขึ้นเนาะอืม อื มๆ อื ม
อืม
เคยคิดไหมว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มี
<chuckles>
ไม่มีลูกอะ
อืมเคย
ชีวิตเราจะเป็นยังไง?
เคยคิดค่ะพี่ฟาวแบบว่า บางทีเราเห็นเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเนี้ยคือคนตั้งครรภ์ยากขึ้นเนาะ
อืม
จากเคยมองเพื่อนนะว่า เฮ้ย เพื่อนผู้หญิงเราอะมีคนท้องเยอะไหมมี มีคนมีลูกเยอะไหม
อืมๆ
พอนับ ๆ ดูแล้วมันครึ่ง ๆ นะพี่ฟาว
อื
ครึ่งหนึ่งมีลูก
ม
ครึ่งหนึ่งไม่มีลูก อย่างงี้เลยนะคะ ซึ่งไอ้ครึ่งที่ไม่มีลูกเนี่ยก็พยายามตั้งครรภ์
เออ
แต่ก็ไม่สำเร็จก็เยอะนะคะ ก็ดูชีวิตเขาก็ดูแบบมีอิสระ แต่คนที่มีลูกก็เป็นแบบว่า
อืม
เฮ้ย มีครอบครัว
อา
ก็แบบ เอ๊ะ เราก็เคยย้อนกลับคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่มีลูกเราจะเป็นยังไง เราจะเป็นแบบมีความสุขไหม
อืม
แต่ว่าคิดแล้วอะ ก็เคยถามคุยกับสามีนะคะว่า
อืม
ถ้าเลือกได้อะจะยังมีอยู่ไหม เพราะว่ามีบางช่วงอะ
เออ
คนเป็นแม่ทุกคนน่ะมันก็เหนื่อย
ใช
บางช่วง่ก็คือสติแตกแบบว่า
เออ ๆ
ปรี๊ด อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายอะ
<chuckles>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเลือกที่จะมีลูก เพราะเรารู้แล้วว่าไอ้การเหนื่อยนั้นน่ะมันคุ้มค่ากับความสุขที่เราได้เขามา
อืม อืม
เราแบบมีคนเรียกเราว่าแม่
อื
โอ้ แบบว่าพอคิดถึงลูกทีไรแบบมันปลื้มปริ่ม
ม
มันมีความสุขแบบที่ไม่ ที่หาที่ไหนไม่ได้เลยพี่ฟาว
เออ
มันแบบเติมเต็มชีวิตมาก อืม แล้วเราก็ยังสู้และอดทนเพื่อเขาแบบถึงจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็ยอม
เนาะ
อา ค่ะ
คำว่าแม่ ส
ใช่ใช
ุดๆ ตอนเราเด็ก
่
ๆ เราเคยเขียนเรียงความเรื่องแม่
ค่ะ
อย่างเงี้ย วันแม่เนี่ยเราก็แบบซึ้งในระดับหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ คือแบบว่าตอนที่คลอดใหม่ ๆ เนี่ย แล้วแบบ โอ้โฮ ต้องให้นม ต้องเลี้ยงลูกแบบอดหลับอดนอนเนี่ย
อืม
ก็คือคิดถึงแม่เลยนะคะ
เออ
วันคิดถึงแม่เลย เฮ้ย ตอนนั้นแม่เลี้ยงเรามาได้ยังไงเนี่ย
เออนะผ่านมาได้ยังไง อย่างงี้
ใช่ ทำแบบว่า โอ้โฮ ตอนนั้นมันลำบากกว่าตอนนี้อีก เทคโนโลยีแบบว่าเครื่องช่วยอะไรมันน้อย
อืม
เครื่องปั๊มนมอะไรก็ไม่มีใช่ไหมคะ
อาใช่
คือแบบ โอ้โฮ แบบแม่เขาเลี้ยงเรามาได้ไง อย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเก่งจังเลย <chuckles> ค่ะ
เออ ใช่ พี่เคยถามตัวเองด้วยว่า แล้วเราจะเลี้ยงลูกไปให้ได้เหมือนที่แม่เราเลี้ยงเราไหม
เออ
อย่างเงี้ยเออ
ใช่ ๆจริงค่ะ แต่ยังคิดอยู่เลยว่า เออ เราจะทำได้เหมือนแม่เราไหม อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม
แต่ก็นั่นแหละคำว่าแม่ไง
ค่ะ สู้สุดใจ
ใช่ คือพอมันมีความรัก
เออ <chuckles>
หรือมีแบบว่าจุดที่แบบว่าเราอิ่มเอมกับลูกแล้วอะ
ค่ะ อืม อืม
คืออะไรเราก็ไปได้อืม
จริงค่ะใช่ อะไรก็คือลูกมาอันดับ หนึ่ง
เนาะ
อืม
เป็นความสุขที่สุด
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เออ
เขาสอนอะไร อ่า สอนอะไรเราหลายอย่างมาก
อืม อะไรบ้างอะ?
อา แบบอย่างแรกเลยคือ แต่ว่าเขาสอนให้เราเสียสละ
อื
อืม เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยแบบ
ม
โดยเฉพาะ แต่ว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตอะนะ
อืม
คือเวลา
อื
อืมซึ่งแบบจะหวงแหนมันมากเลยอะแบบเวลาเนี่ยถ้าจะว่างเมื่อไรคือเที่ยว
ม อา อือ
อ่า กินทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
อืม
แต่ว่าลูกอะสอนให้เราเสียสละเวลาของเราอะให้เขา
อ๋อ
<chuckles> ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เราหวงแหนค่ะ
อา ใช
แต่เราก็ยินดีที่จะให้
่
ทำให้เรารู้จักการเสียสละมากขึ้นเยอะเลยค่ะ อะไรที่แบบพอเรา
อืม
เรายอมเสียเวลาได้ในทุกอย่าง อย่างอื่นเนี่ยเรา ร ยอมเสียได้หมด
อื
อืมอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ม
อืม
จริง มันหาซื้อไม่ได้ด้วยนะเวลาเนี่ยเออ
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ ใช่ นอกจาก อ่า การเสียสละเรื่องเวลาแล้วก็ความอดทน <laughs> ใช่
เออ จริง ใช่ตั้งแต่เป็นแม่คืออดทนเก่งมากขึ้น
ใช่ นับหนึ่ง ถึงร้อย ใช่ไหมคะอืม
จะถึง พันแล้วมั้ง
แล้วเราก็คือเหมือนกับว่าอะไรที่เราเคยอดทนไม่ได้อะมันเป็นเรื่องเล็กมาก
อา
มาเจอลูกก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราต้องอดทนระดับไหน
อา สิ่งที่เราเจอมานี่คือจิ๊บเลย
ใช่มันมันจิ๊บๆไปเลยอืมค่ะแบบว่าต้องนิ่ง <chuckles>
อา ใช
ต้องนับหนึ่งถึงร้อยถึงพันเราก็คืออดทนได้อาอย่างเงี้ยค่ะก็คือเลี้ยงเด็กมันก็จะมีความต้องอดทนนะคะนะคะต้องอดทนต้องเอ่อเสียสละนะคะแล้วก็ใจเย็นขึ้นเยอะอืมืนะคะ
่ อืม อืม อ ม
ความเป็นแม่คนมันทำให้เราเปลี่ยนไปเลย
อา
เอ่ออะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเราหัวเสียกับเรื่องเล็กๆอะอันเนี้ยไม่เลยชีวิตเรามันเหมือนกับยอมได้ทุกอย่างค่ะอะไรๆก็อะลุ่มอล่วยได้หมดแหละเออถ้าเจอลูกเนี่ยก็คือว่าเรายอมให้ลูกเราก็ยอมให้คนอื่นได้คือมันทำให้นิสัยเราเป็นไปในทางที่ดีขึ้น
อืม อา เขามาทำให้เราเป็นคนดีขึ้น
ใช่เด็กๆเขาก็มีความซนแหละมีความดื้อบ้างแต่ว่าโมเมนต์น่ารักมันเยอะกว่า
อา ใช่
อืมโมเมนต์น่ารักเยอะกว่ายิ่งเพิ่งผ่านวันแม่มานี่ก็แบบใช่ไหมคะโมเมนต์น่ารักใช่น้ำตาซึมอะไรเขาก็แบบพยายามจะทำอะไรมาให้เรา
เออ โอ้น้ำตาซึมอืม อืม
เออก็คือโลกทั้งใบของเขาตอนนี้ก็คือเรา
อา
อา ค่ะมันก็แบบโอ้โฮแบบเราก็เนาะความรักเท่าไรเราก็ให้เขาหมดอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
เออ นะใช่ ผู้หญิงคนหนึ่งอะ เวลาที่แบบว่าเขาก็ต้องมีสิทธิ์เป็นแม่อะ
ใช่
พอเขาได้เป็น่แม่แล้วมันคือเหมือนแบบสมบูรณ์กับความเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเนาะ
ใช ใช่ ใช่ ใช่ๆมีแบบว่าคนเรียกเราว่าแม่อืมมันแบบอิ่มเอมมากเงี้ยเวลามองเขาก็อุ๊ยนี่ลูกเราเหรอตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอ
อืม เออ เออ เออ
พอเทียบกับปีที่แล้วอุ๊ยมันโตขึ้นเร็วมากอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบบางทีก็อยากจะหยุดเขาไว้แค่นี้เนาะจะได้กอดได้หอมง่ายๆยิ่งโตยิ่งยาก
เออ
คนโตก็เริ่มแบบหอมยากขึ้นแล้วเออเริ่มมีหวงตัวบ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ <chuckles> ลูกสาวนะคนโต
ค่ะแต่ก็ขี้อ้อนมากขี้อ้อนทั้งคู่เลยค่ะอืม
อืม แม่ไปไหนไม่รอดแล้วเนาะ
เออแม่ไปไหนไม่รอดเลยค่ะขี้อ้อนมากแม่จ๋าแม่จ๋าตลอดค่ะค่ะค่ะ
<laughs> โอ๊ย น่ารัก อืม ก็เลยทำให้เราแบบว่ารู้สึกแบบว่าที่สุดแล้วแหละอืม
ค่ะ ใช่เป็นกำลังใจใช่ค่ะเป็นกำลังใจในการทำงานเวลาเราผ่านเรื่องอะไรในในการทำงานที่มันเครียดกลับบ้านเนี่ยโอ้โฮทุกอย่างมันก็ดีขึ้นลูกเข้ามาหาลูกเข้ามากอดมาหอมเราก็อาเราก็สบายใจแล้วพอมีลูกแล้วเราจะมองแค่ลูกว่าเออทำยังไงให้เขาแบบเรียนจบ
อืม อืม
ดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะมีทำให้เขามีความสุขอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ค่อยได้คิดเรื่องตัวเองแล้วอะค่ะพี่ปาวมันก็กลายว่า
อืม เออ
เออเราคิดแต่เรื่องเขาแล้วเออเราแค่แบบว่าเออทำไงจะส่งเขาถึงฝั่งค่ะหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันเรื่องเรา
เออ
<laughs> ตอนนั้นลูกยังจะแบบยังจะติดเราอยู่ไหมแล้วก็ค่อยว่ากันอย่างเงี้ยค่ะเออค่ะแต่ก็ยังมีแบบแอบไปเที่ยวบ้างหนีลูกไปเที่ยวบ้าง
<laughs> อา เออ <chuckles> อ๋อ
อ่าเติมเต็ม
อาก็
นิดหน่อยอ่าให้แบบมีความหวานในชีวิตคู่บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็ยังต้องแบบว่ามีสัมพันธภาพกับสามี
อืม อะฮะ ใช่ๆก็คือเราก็สามารถแบ่งเวลาได้ค่ะขอก็คือลูกก็คุยได้นะคะบอกว่าเออเดี๋ยวแม่กับพ่อออกไปข้างนอก
เนาะ เออๆ
<laughs> ก็คุยได้ขอเวลาส่วนตัวบ้างอย่างเงี้ยค่ะอืม
<chuckles> เออ พอพูดถึงสามีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนที่เราแบบมีความกลัวเรื่องที่จะมีลูกอะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วแบบพี่โอเขารู้บ้างไหม
อือฮึ
เขาแบบว่า
อ๋อเขาก็เขา support ตลอดเลยนะคะจะ
อืม
ตั้งแต่ททั้งสองท้องเลยเมื่อแต่ตั้งครรภ์ปุ๊บ เขาอยู่กับจ๋า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ จนถึงคลอดเลยนะคะ
อืม
คือเช่น จ๋ามาโรงพยาบาล เขาก็จะมานั่งเฝ้า เขาจะไปหาที่ของเขาอยู่ตลอดเลย
น่ารัก
แล้วคือมา มาส่ง มารับ มารอรับเลยอะค่ะ คืออยู่ด้วยกัน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนั้นที่ไปทำงานที่นคร
อืม
เขาขึ้นเครื่องบินไปด้วยทุกครั้งค่ะ ใช่ ก็คือแบบไม่เคย ไม่เคยห่างจากกันเลย จนกระทั่งคลอดปุ๊บ เขาก็อยู่กับลูกไปเลยค่ะ
<laughs> เราตกกระป๋องเลย
<laughs> ใช่ใช่ ทันที พอลูกออกมาปุ๊บ คือเขาอยู่กับลูกไปเลย คือแม่โดนทิ้ง <chuckles>
<laughs>
จริง ๆ ก็เห็นอย่างนั้นนะ เป็นคนค่อนข้าง perfectionist นิดหน่อยตรงที่ว่าเขาต้องการลูกที่แข็งแรงสมบูรณ์เท่านั้นในท้องที่สอง
อา เขาก็จะเซิร์ชข้อมูลมาก่อนแล้วอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะจริง ๆ ท้องแรกอะท้องเองพี่ฟาว แล้วก็
อืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอท้องที่สองก็คืออายุ สี่สิบ แล้ว ก็มีความกังวล แล้วก็ไม่ ไม่อยากให้พลาดเลย คือเขาบอกว่าไม่พลาด
อืม
ต้องไม่พลาด ก็คือขอตัวโครโมโซมเท่านั้นอืม
อืม
เพื่อ เพื่อความสมบูรณ์ของเด็กเนี่ยค่ะ
ก็คือเห็นไปในทางเดียวกันแล้วก็คือปรึกษากันมา
อืม ใช่
แปลว่าก็ต้องมีความกังวลทั้งคู่แหละเออ
ใช่ค่ะ ใช่ ๆ แต่จริง ๆ อะตอนนั้นจ๋าก็คิดนะว่า เออ ถ้าท้องธรรมชาติจ๋าไว้ต้อง ก็คือว่าถ้าเราไม่ทำอะเราก็เจ็บตัวน้อยลง พี่ฟาวนึกออกไหม
อือ ๆ
ขั้นตอนมันก็น้อยลงเนาะ แต่ว่าพอคิดแล้วกับผลลัพธ์ที่ได้อะมันคุ้มค่า แต่ว่าแม่ทุกคนน่ะเป็นแหละ
อืม
ต้องการลูกที่สมบูรณ์
อา
ยอมเจ็บแค่ไหนก็ทำได้ค่ะ เป็นเรื่องเล็กมากที่แบบจะต้องมีฉีดยาบ้าง
อืม
เก็บไข่บ้างเนี่ย เรื่องเล็กน้อยมากเลยค่ะ
อาเออ
อืม เล็กน้อยมากอืม
พอมองย้อนกลับไป ก็คือทุกอย่างที่ผ่านมามันดูเล็กน้อยมากกับความสำเร็จที่เราได้ตรง่นี้เนาะอืมเฌอลินเขากี่ขวบนะตอนนี้นะ?
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ตอนเนี้ย เจ็ด ขวบกว่าแล้วค่ะพี่ฟาว
อา
เร็วมากอืม
เริ่มมีความเป็นตัวเอง
ใช่ ตอนนี้คือเลือกเสื้อผ้าเองแล้ว
อืม
เมื่อก่อนใส่ชุดคู่แม่ลูกตลอด
อ๋อ
เราเลือกให้เขา
<laughs>
เขาใส่อะไรเขาก็ยอมนะคะ แต่เขาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายมาก เชอรินน่ะเลี้ยงง่ายสุด
อืม
ๆ คือตื่นมา เอ่อ ตั้งแต่เล็กเลยค่ะ ปกติเวลาปลุกเด็กเนี่ย มักจะบางทีอาจจะร้องเวลาไปโรงเรียนหรือว่าปลุกตอนหลับในรถ
อือฮึ
เอาเข้าบ้าน เชอรินไม่เคยงอแงเลยพี่ฟาว แบบว่าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายมาก
อือ ๆ
เอ่อ แม่บอกอะไรก็ทำตามนะคะ ก็คือจับใส่ชุดคู่ก็ใส่
อืม
เด็ก เด็กบางคนไม่ยอมนะคะพี่ฟาว
อา
แบบ เฮ้ย นี่ใส่ไม่สบายไหม อันนั้นไม่เลยค่ะยอม
อันนี้ใส่ทุกแบบเลยพี่เห็นแล้วก็ยังแบบน่ารักมาก
ใช่ใช้ทุกแบบค่ะแม่ก็คือมีความเลิฟ ๆ ชุดคู่แม่ลูกมาก ก็คือยอมใส่
<chuckles>
แต่ว่าพอเขาโตระดับหนึ่งตอนเนี้ยเขาจะเลือกเสื้อผ้าเอง
อืม
ก็คือไปในแนวที่แบบกางเกง เสื้อยืด
อา
อา อะไรที่ใส่สบาย ๆ ไม่ใช่แบบที่แม่อยากได้แหละแต่ว่า
อา
ถ้าเกิดแม่มีโมเมนต์อยากจะ เฮ้ย สวย ๆ หน่อยลูกวันนี้ใส่ชุดคู่กัน เขาก็ยอมไม่มีขัดขืนเลยเขาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายมากเชอริน
อา
แล้วก็ขี้อ้อน จริง ๆ แล้วแปลกมากนะคะ ตอนเด็ก ๆ เขาเป็นเด็กดูหน้าบึ้ง ไม่รู้พี่ฟาวจำได้ไหม <chuckles> ใช่
อืม จำได้ๆ <laughs>
จะเป็นแบบเอกลักษณ์เขาเลย เขาเป็นเด็กหน้าบึ้ง แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะพอโตขึ้น พอเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเขาเป็นเด็กที่ร่าเริงมาก
อา
ยิ้มเก่ง คือเปลี่ยนไปเลย คือเหมือนกับว่าพอเขาเริ่มรู้จักคนมากขึ้นค่ะกลายเป็นว่าเมื่อก่อนนี้จากที่แบบชอบหน้าบึ้งใส่คนอื่นนะคะ
อืม อืม
ตอนหลังเนี่ยวิ่งเข้าไปหาคนอื่นตลอด ไปชวนคนนู้นคนนี้คุยไม่รู้จักกันก็ไปชวนคุยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ
เป็นเด็กสดใสร่าเริง
ื
คือแบบไม่เหมือนตอนที่ตอนเบบี๋
ม
อ่า เบบี๋เนี่ยยิ้มยาก เหมือนพ่อเขา พ่อเขายิ้มยาก <chuckles> แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเด็กร่าเริงแล้วก็
อืม
ยิ้มง่ายจริงๆแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เริ่มเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็เขาจะมีความเป็น perfectionist เชอรินนะคะ
อา
ของเล่นเนี่ยไม่เคยพังสักชิ้นเลยนะคะจัดเรียงอย่างดีปกติถ้ามีเด็กเล็กต้องแบบโอ้โหโต๊ะเลอะพื้นเลอะผนังเลอะเชอรินไม่เคยเชอรินเป็นเด็กที่แบบจัดของทุกอย่างอย่างมีระเบียบนะคะอะไรที่วางตรงไหนเขาจำได้หมดอย่าไปยุ่งของเขาเลยนะคะ
อ๋อ อาใช่ๆ เออ ซึ่งดีนะเป็นข้อด
อ่าแล้วก็ตั้งใจเรียนมากค่ะตั้งแต่เด็กก็คือเป็นคนรักเรียนเอาใจใส่กันบงกันบ้านอะไรเงี้ยค่ะคือตั้งใจเรียนมากนะคะไม่มีปัญหาเรื่องเรียนเลย
ี อื ม อืม อื
อ่าแล้วก็ไม่ต้องมานั่งจู้จี้เลยจะรู้จักว่าการบ้านมาทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องเดียวคือกินยาก
ม อ๋อ
เป็นเด็กกินยากค่ะตั้งแต่เด็กแล้วก็คือชอบอมข้าวเออแบบนั้น
<laughs> ก็เป็นในหลาย ๆ คนนะเป็นเรื่องปกติอืม
เออ ก็เลยแต่กินขนมเก่งมากเหมือนกันทุกคนเนาะอ่าแต่ว่าตอ่นโตก็ดีขึ้นเรื่องกินดีขึ้นตั้งแต่เข้าปหนึ่งเนี่ยค่ะดีขึ้นส่วนคนเล็กเนี่ยพอตั้งแต่คนเล็กออกมาเนี่ยพี่เขาก็จะมีความตื่นเต้นช่วงแรกๆใช่ไหมคะ
<laughs> ใช อืม อา อือฮึ
ก็ยังเป็น perfectionist อยู่แต่พอคนเล็กเริ่มโตโอ้โหคนละโลกคนเล็กเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะจะเคยเจอแต่ความละมุนของลูกสาวแม่คะแม่ขาตลอดแม่จ๋าตลอดแล้วก็คือแบบเรียบร้อยเออเชลินแบบเลี้ยงง่ายเรียบร้อยเจชินนี่มาแนวแบบผู้ชายซนมากพี่ปาวซนร่าเริงแจ่มใสสุดขีดนะคะคือเรียกว่ามีเสียงดังตลอดเวลาแล้วก็ไร้ความเป็น
อืม เออ อืม
perfectionist ตรงข้ามกันเลยคือ
<laughs>
ของที่พี่วางไว้โดนทำลายด้วยเจชินทุกอย่าง
<laughs>
จนตอนแรกพี่เขาก็มีความสงสารเชอรินมากเพราะว่าเขามีความแบบชอบวางของให้เป็นระเบียบอะค่ะแล้วคือน้องก็ไปทำเละหมดเขาก็คือมีความแบบงอนร้องไห้แต่ว่าพอนานๆไปเริ่มชินกับน้อง
อืม อ๋อ อ๋อ
เอ่อแล้วของเล่นทุกอย่างที่เชอรินเคยเล่นแล้วก็คือไม่เคยพังเลยเจชินก็คือทำพังหมดทุกอย่างค่ะหมดทุกอย่างจริงๆคือไม่มีชิ้นไหนไม่พังเขาจะต้องเอามารื้อเด็กผู้ชายนะคะเอามารื้อแล้วประกอบใหม่
<laughs> อา
เอามาทำให้พังมาหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ประกอบใหม่ผนังผนังเลอะหมด
อืม
อ่าแบบต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าพอเข้ากันแล้วก็อ่าเข้ากันได้ <laughs> คนหนึ่งพี่เอ่อพี่สาวคนหนึ่งน้องชายก็พี่สาวก็จะพยายามช่วยเลี้ยงน้องอ่าแต่น้องก็จะมีความซนมากซนมากแต่ว่าตอนนี้พอเขาเริ่มโตเขาเริ่มตัวติดกัน
อืม อา
เขาเริ่มแบบว่าเหมือนกันเล่นกันได้แล้วก็เริ่มอ่าถ้าเกิดคนนึงหายไปก็จะต้องถามแล้วพี่เชอรินอยู่ไหนอะไรเงี้ยน้องเจชินอยู่ไหนอะไรเงี้ยบางทีไปห้องนู้นห้องนี้เขาก็หากันแหละเขาก็
อื มๆ เขารักกันแหละ
ใช่เขารักกันค่ะแต่ว่ามันจะมีความแยกของเล่นกันระดับหนึ่งอ่าเวลาเหมือนพี่ฟาวรู้เนอะเวลาซื้อของให้เขาต้องซื้อเป็นคู่
อาแล้วซื้อเป็นคู่ ใช
คนนึงได้คนนึงไม่ได้นี่เรื่องใหญ่นะต้องซื้อมาสองอันเท่านั้นนะคะเวลาคนไข้รู้เลยเวลาซื้อเอาของมาฝากลูกหมอเนี่ยต้องมาสองชิ้น
่ <laughs> <laughs> ต้องไปสืบว่าหมอมีลูกกี่คนนะ <laughs> เออใช่ๆ
<laughs> ไม่งั้น เออไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นแย่งกันแน่นอนตีกันเงี้ยค่ะเออก็คือมีความสุข happy ค่ะอืม
นะ เพราะว่าบางคนเขาก็จะกังวลนะว่าแบบว่าพี่น้องอาจจะแบบว่า
อืม อืม อา
เอ
ทะเลาะกันแย่งแม่อ๋อไม่เป็นเลยใช่เอ่อเชอรินไม่เป็นเลยคือเวลาเราท้องเราจะบิวเขาก่อนแล้ว
๊ทะเลาะกันเออ อืม
เออน้องเนี่ย มาเล่นกับหนูนะ คือแม่ท้องน้องมาเพื่อแบบมาเป็นเพื่อนเล่นกับหนูด้วย มาให้ความรัก
อืม
มาให้ครอบครัวเราอบอุ่นขึ้น อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราจะได้มีเพื่อนเล่น เงี้ยค่ะเออ
อา
คือเขาแบบ ตั้ง เขาตื่นเต้นตั้งแต่แม่เริ่มท้องแหละ ออกมาเนี่ยเขาตื่นเต้นมากนะคะ
อา
วันที่เอา เอาเจชินเข้าบ้านเนี่ย โอ้โฮ เขาตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็เขาไม่เคยมีโมเมนต์แบบที่จะห่วงแม่
อา
เออ ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ อืม
ก็เป็นอีกเรื่องที่โดยทฤษฎีนะ เราต้องฟอร์มความ
ค่ะ
mindset ความคิดในเรื่องของการที่จะมีน้องไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ในท้องนะเอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ
ต้อง บิลด์ เขาไว้ก่อนเลยแล้วก็ไม่งั้น
อืม
ไม่งั้นบางทีเห็นว่าบางบ้านก็มีปัญหาเรื่องนี้อืม
ใช่ เพราะบางทีเราก็เข้าใจผิดว่าแบบว่าเราจะคอยสอนให้เขาเหมือนแบบต้องรักน้อง
อืม
ต้องรักน้องอย่างเงี้ย
อาใช่ๆ ใช่
ซึ่งมันไม่ได้เลยนะ
ใช่ๆ
ห้ามสอนแบบนี้เลยเนาะอืม
ใช่ ๆแต่จะบอกว่าแบบเขามาเป็นเพื่อนเล่นของหนู
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มาเป็นเพื่อนเล่น มา มาเติมเต็มครอบครัวเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เพราะน้องมาก็คือไม่ได้มาแย่งอะไรเขาหรอก มาเติมเขา
ใช่ใช่
มาเพิ่มเขาด้วยซ้ำอืม
ใช่ใช่ ไม่งั้นหนูจะเหงา อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
ค่ะ
พอเรา perform ไว้ดี จัดการไว้ดี ก็คือก็จะกลายเป็นครอบครัวที่ดี
ค่ะ
อย่างเงี้ยแหละ อบอุ่นความเป็นพี่น้อง
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เออ ฟังดูก็คือจะลงตัวทุกอย่างแล้ว เหมือนแบบว่างานก็ดี
อืม
ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ชีวิตไม่มีความแบบว่าต้องกังวลอะไรแล้วอะเนาะ
<chuckles> อืม ก็
อืม
ก็จริง ๆ ทุก ชีวิตทุกคนมันคงไม่เพอร์เฟกต์ทั้งหมดอะค่ะ แต่จ๋าคิดตลอดนะว่า
อือ ๆ
ทุกวันเนี้ยจ๋าพอใจในสิ่งที่มีแล้วแหละอืม
อืม
เพราะว่าแค่เนี้ยมันก็ดีสำหรับ ณ ม ณ ปัจจุบันแล้ว เพียงแต่ว่าแค่ อ่า ก็ยังมีความเป็นห่วงเขาในอนาคตว่า เราจะส่งเขาถึงฝั่งไหม ด้วยความเป็นแม่เนาะ แค่นั้นเองค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าปัจจุบันก็คือมันสมบูรณ์ดีแล้ว
อืม
อืม ค่ะ ทุกอย่างดีหมดเลยนะ สามีก็ ก็ดี มีเวลาให้จ๋าเยอะมาก คือจริง ๆ แล้วอะหมอทุกคนก็คงต้องการเวลา แต่ว่าเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
อา
แต่ว่าพอดีว่าสามีเป็นคนมีเวลามาก เขาเป็นคนมีเวลามาก
<chuckles>
<chuckles> ก็เลยช่วยมาเติมเต็มตรงนี้ให้ครอบครัว
เออ
อะค่ะ ลูก สองคนก็แฮปปีน่ารัก อา ค่ะ เพียงแต่ว่าต้องลุ้นไปกับเขาเรื่อย ๆ แหละนะทุกปี
อาใช่
ๆ ผ่านไปนะคะว่าเขาจะ
เออ
ไปยังไง บางทีก็คิดว่า โอ๊ย กว่าจะไปถึงวันนั้นน่ะ แม่จะยังแบบ
เออ
แต่ก็กังวลแหละ แม่จะยังไหวอยู่ไหมที่จะแบบดูแลหนู
อืมๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อื
คือทุกวันนี้อยากมีสุขภาพแข็งแรงเพื่อลูก
ม อา ใช
ไม่ใช่เพื่อตัว่เองเลย
ใช่
อืม
สำคัญมากเลยแต่การมีลูกก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องดูแลสุขภาพนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เนี่ยแหละค่ะ
เออ
ก็คือพยายามดูแลสุขภาพเพื่อลูกมากกว่า
อืม
อืม
แล้วเราต้องวางแผนการเงินอะไรบ้างไหม สำหรับการที่จะแบบส่งเขาไปให้ถึงฝั่งเนี่ย
<chuckles> เออ อืม เอาจริง ๆ จะไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ คือเหมือนกับว่า
อืม
ก็เคยปรึกษากับสามีว่า เออ เราจะต้องวางแผนการเงินอะไรไหมแล้วก็สรุปก็เรียกว่าก็
อืม
ไม่ได้ถึงขนาดว่า เอ่อ ต้องมองว่า เออ ปีนี้เราจนถึงเขาอายุเท่าไร เราต้องมีเงินเก็บเท่าไร เราไม่ถึงขนาดนั้น
อื
แต่ว่า
มๆ
ด้วย ด้วยว่าเราก็น่าจะมีรายรับที่น่าจะดูแลเด็ก สอง คนได้อย่างดี
อืม
โดยที่ไม่ได้ฟุ่มเฟือยมากนะคะ ก็ไหว คิดอย่างงั้นค่ะ คืออะไรเสริมให้เขาได้ก็เสริม
อืม
เช่น แบบ เออ เรียนพิเศษ ถ้าเขาอยากเรียนอะไรก็คือเต็มที่เลย
อืม
ก็พาเขาไปเรียนหลาย ๆ อย่างนะคะ ให้เขาเลือกว่าเขาชอบอะไร อะไรไม่ชอบก็ไม่ต้องเรียน เงี้ย
อืม
ค่ะก็พยายามอะไรก็ได้ที่ให้เขา happy แต่ว่าจะเน้นเรื่องของที่เขาเลือกอย่าง อ่า เป็นหลักค่ะ เช่นเขาชอบอะไรให้เขาไปทางนั้น
อืม ให้เขาตัดสินใจเอง
ใช่
แล้วเราคอยซัปพอร์ตเนาะเออ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ก็ไม่ถึงกับ จริง ๆ ลูกทั้ง สอง คนเนี่ยไม่ได้วางแผนว่าจะเรียนอินเตอร์
อืม
เพราะว่าคุยกับแฟนแล้วก็ เคยไปดูโรงเรียนอินเตอร์เหมือนกันค่ะ คือมันก็ดีแหละพี่ฟาว แต่ว่ายังอยากให้ลูกอยู่ในระบบโรงเรียนไทยอะตอน
อืม อืม
ตอนนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะแบบ เอ่อ คุยกับภาษาอังกฤษกับลูกมากขึ้น อะไรเงี้ยค่ะ แล้วให้เขาเลือกอีกทีหนึ่งว่าเขาว่าอยากไปทางไหน
อืม
อืม เพราะว่าการเรียนอินเตอร์ก็ดี แต่ว่าอนาคตก็น่าจะต้องเป็นต่อเมืองนอก
อืม
คือลูกคนแรกอะเป็นลูกสาว อยากให้เรียน U ไทยอะ อยากให้เรียนมหาลัยในไทย
อาเราก็ห่วงเนาะ ลูกสาวเนาะ
ใช่ ก็เลยคิดว่ายังไงผู้หญิงคนเนี้ย ลูกของเราคนเนี้ย แม่ขออยู่เมืองไทยนะลูก
<chuckles>
ส่วนลูกชายอะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็คิดอยู่ว่าลูกชายจะแบบไปตามโรงเรียนไทยเหมือนพี่ไหม
อื
หรือว่าจะเปลี่ยนไปเรียนอินเตอร์
ม
ตอนนี้เขาก็เรียนเหมือนแบบเป็นพวก English Program อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่ว่าไม่ถึงกับเป็นอินเตอร์
อืม
อืม ค่ะ
มีหลายคนมาถามพี่ว่าแบบว่าการมีลูกอะมันแบบมันยากลำบากมากไหมในการที่จะต้องวางแผนการเงินไง
อืม
ต้องเตรียมเงินไว้ให้ลูกมากแค่ไหนสมัยนี้มันแบบว่าเลี้ยงลูกต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่พี่ก็มองว่าแบบมันก็คือณวันนี้ก็คือไปในมุมที่มองปัจจัยโดยรวมของเราแหละเนาะว่าเราส่งลูกไว้อ่าไปในมุมแบบนี้ใช่แล้วลูกอยากไปยังไงเราก็
อืมค่ะ อา เอาเท่าที่ไหวค่ะ ค่ะ
support เขาอีกที
ค่ะค่ะ
ใช้ความสุขของลูกเป็นพื้นฐานอืม
<chuckles> ใช่ ใช่ ๆ แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ happy เมื่อไรอะ ก็ต้อง ก็ต้องยอมเขางี้ค่ะ
อ่า
อืม ค่ะ
โหวันนี้คุยสนุกมาก
มากค่ะ <laughs> อืม
<laughs> ตอนแรกจ๋ามาแบบอุ๊ยจ๋าไม่รู้จะเล่าอะไรไม่รู้จะแบบว่าพูดอะไรให้ฟังอะไรอย่างงี้เนาะเออ
เออ เออ <chuckles> แบบว่าเราก็แบบมีเรื่องจะแชร์กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้วยความสนิทกับพี่พาว
เออ
แล้วพี่พาวเป็นคนน่ารัก ก็คุยแบบว่าเม้าท์มอยกันอยู่แล้วค่ะง่ายเลย
<chuckles> เออ
ดีใจที่ได้มาแชร์ตรงนี้นะคะ
โอ้ดีใจที่มามากเลยนะต้องขอบคุณมาก
อืมค่ะแล้ว ค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมา Fertiva นะคะ โอ้โฮ สวยมาก อย่างกับโรงแรมนะคะ
<laughs>
สวยมากวิวนี่ชั้นแปด
เออ
นี่โล่งเลยค่ะ โอ้โฮ
มาได้เลยแวะมาหาพี่ได้เลย <laughs> ได้เลยแวะมาจิบกาแฟได้เลยอืม
วัน วันหลังต้องแวะมาจิบกาแฟ <chuckles> ค่ะค่ะ แวะมาหาพี่พาวบ่อย ๆ <chuckles> ค่ะค่ะค่ะ
ดีใจมากเนาะเออถ้ามีปัญหาอะไรก็คือแบบว่าขึ้นมาได้เลยขึ้นมาคุยกับพี่ได้เลยเนาะเออ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณหมอจ๋าหมอจ๋าเป็นเคสที่แบบว่าอ่า เป็นตัวอย่างของการที่แบบมีความกังวล
อืม
มีความกลัวเรื่องของอ่าลูกที่จะผิดปกติเพราะว่าเราอายุเยอะขึ้นเนาะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าหลายๆคนก็คือมีความกลัวแล้วก็กังวลแบบเนี้ยมาก
ใช่ค่ะ อืม
มากขึ้นเลยโดยเฉพาะถ้ายิ่งเราศึกษาข้อมูลไปมากขึ้นความกลัวมันก็ยิ่งมีมากๆขึ้นไปเนาะเพราะงั้นเนี่ยจริงๆก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนไข้หลายๆคนที่แบบอายุเยอะไม่ได้หมดโอกาสที่จะมีเออ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ อืมจริงค่ะ จริง
ยังมีโอกาสมีได้แหละแล้วก็เราไม่ได้เป็นปัจจัยที่มันยากมากในเรื่องของการที่จะมีลูกที่สมบูรณ์ได้
อืม อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่
เนาะอืม
เดี๋ยวนี้การแพทย์มันก้าวหน้ามากแล้วค่ะ แล้วก็คนสมัยนี้อายุเยอะตอนท้องอยู่แล้วด้วยนะคะ
ใช่
ไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีที่สามารถตั้งครรภ์ได้อย่างสมบูรณ์
อืม ใช่
อืม
เออเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อๆไปก็จะมีเรื่องราวแบบนี้มา เล่าให้ฟังอีกนะคะหมอก็จะพยายามหาเคสที่มีประเด็นหรือมีมุมมองที่น่าสนใจเพื่อที่จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังอีกค่ะรอติดตามกันต่อไปได้เลยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย <chuckles>